อะไรกูกระโดดไปยืนทำโง่
สรุปนินทามันเมื่อกี้แม่งกดออกเลยสัส
ๆไม่รู้หรอกไม่ได้เข้าฟัง stream
เฮ้ยเขาดูอยู่เนี่ย สวัสดีครับผมโตโร่นะครับเนี่ยทักทาย
เจมึงคนดังขนาดนั้นเลย ถ้าคนดังไม่ต้องกดชวนเขาหรอกไอ้เหี้ยบอกเลขห้องก็มีคนเข้าแล้ว
นี่บูลลี่นะ
แบนเหี้ยอะไรดีวะเนี่ย
ยังง่วงนอนจังวะ กินอะไรดีวะ
แบนอะไรดีทีม แบทแมว
กูเล่นอะไรดีเนี่ย ขอบคุณ
ไอ้เฮียนี่ก็เล่นเป็นแต่ตัวเดียว
เอ้ย
เขา ตัวถนัดเนาะเขาเล่นตัวมั่นใจไหม
เออ
ทีมเดิมไหมเนี่ย
อุ้ย มากินต้า
ไม่ได้เจอนานแล้ววะ เจอชาลอตป่ามึงเอ้ย
ชาแลต
อันเลนวะ มาหลอก อันเลน
เฮียฟอร์เรนโดนปาดนะไอ้สัส
กูไม่เล่นโฟเรนแล้วเปลี่ยนบ้าง เล่นเหี้ยอะไรวะ จัดไป
ใครกูดูอยู่สองคนวะเนี่ย ใครดูกูอยู่สองคนวะ
ใครกูดูอยู่สองคนครับ
ไม่ได้ดู
สรุปใครดูใครกูดู
โอ้โห กูไม่รู้ กูไม่รู้ว่ากูดูใครอยู่เนี่ย
ไหนว่า ไอ้ YouTube อ่ะมึง stream ลง YouTube อ่ะเดี๋ยว
เออ
ชื่ออะไรนะ
ในแชท
เช็คกลุ่มเหรอ
เออ
ที่เรา ตาอย่างนี้กัน
มึงคอนกันแล้วเหรอ
กูก็เพิ่งขอนเล่นเมื่อกี้เนี่ย
กูคอนต้นๆเนี่ยแหละเล่นบ้างไม่เล่นเล่นอาทิตย์ละวันสองวัน แต่ไม่ได้หายไปเป็นเดือนเนี่ยเล่นแบบอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งสองวัน ตาไหนไว้ที่เดียวเล่นไฮยาเตะด้วยเหรอ
อะไร
ตอนเล่นคนเดียว
เล่นดิเกมสุดท้ายกูว่าจะเล่นป่ามันไม่มีใครเล่น carry
เราต้องปิด stream เหรอตอนเนี้ย
เอามึงก็กดเข้าไปดูดีกู stream ใหม่แล้ว
เอาเหรอ
นั่นกูไป test เฉยๆกู test ดูภาพ
อุ้ยกลางเดือดจังอ่ะ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยดูเรื่องกูเกินดูเรื่องกูเกิน จริงจบไหน
จบบน กูมีแลกเลือด
มึงจะได้แลกไหม มึงโดนปาดนะ
นี่ได้จะติดโบโลไหม
ติดตีเนอร์ตีเนอร์กู เจ็บจัด
อีกนิดนึงว่ะ
ลิงไปล่างลิงไปล่างลิงไปล่าง
อ๋อหวยเอ้ย ทุบจอเลยตอนเนี้ย
มันจะตายหมดแล้วมึงดูดิ
ทุบจอเลยสัตว์
สวยเดียว
โอ้กูแตกได้ไง
ป้อมตี
กราฟิกโหลดกูไอ้สัส ไม่ได้ว่าโตโร่เลยกัน
แล้วตัวลมมันก็ไม่เข้าสุดยึกยัก
เดินไม่ออกสัตว์
เล่นไหมบนอ่ะ
ไม่ มาเคลียร์เว็บหนึ่ง มันอยู่เยอะกว่าเยอะมันตามไป
วาร์ปเลยเฮ้ย
โอ้โหลิง
โดดอีก
ตาย
ไม่แตกไม่แตก
ก็ตัวน้อยเกินไป
กลางโค้งแต่อะไร เฮ้ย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 ตัวอะไร ตะคุ่มตะคุ่ม
กามูกามูกามูกาปื้อ
มันจะคุณนายบิดกูแล้วทีม กลับแล้วนะโล
เข้าไม่ได้ปะ
โหแรงจังวะ ตัวเยอะ ไอ้เหี้ยลิงไม่มากูทีเบอร์อีกแล้วไอ้สัตว์
ไม่กลับบ้านไม่กลับบ้าน
สองรอบแล้ว กูเคลียร์เว็บกลางอยู่กูอยู่เคลียร์ในป้อมไหมรั้วกูในป้อมเลย
อ้าวมันรู้ไงตัวมันเบิร์ดได้
สวยดิว ได้หมดนะดิว
อย่าปาดอย่าปาดอย่าปาด
สวย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวรอเว็บด้วย
เล่นอยู่บนนะ เล่นล่างได้
เดี๋ยวรอมันดิ
โอ้ไม่งั้นตีได้กูตาย หน้าออกไปเลยวะ
ไปกลางเลยเดี๋ยวกูอยู่บนนี่
เดี๋ยวสู้ได้ไหม สู้ได้อยู่มั้งสวย
ตัวกูดูดแรกดูดเลือดแรงกว่า ลิงอยู่ไหนวะอยู่ล่าง
อยู่ล่าง
สลับเลยก็ได้ดู
แตกแล้ว
เอา ขโมยเว็บครับ หาตุง เปิดมังกร ได้ไหม ปีก็
ลิงอยู่ไหน
ยิงอยู่ไม่รู้ ตามก็ หาตังค์ก่อนว่ะคนเดิน
โอ้โหไอสัตว์
ไม่ได้ตามนะ
นั่นนะ
เลดเกมตัวมันโกงกว่าเรา
โอ้กูพลาดว่ะ ห้าตัว
ลิงมา
ยิงหวย อุ้ยโห
สวย
เดี๋ยว
โอ้โหเอ็กคิวลาดเลยไอสัตว์เอ้ย น้ำใจมึงนี่เนาะ
เฮ้ยเอางี้เหรอ แล้วมันไม่ถอยนะ
เอ้าตายอีอ่ะ <laughs> ตายบ่เลือดกู
มันปิดบนได้ไหม
รักป้อมยิ่งชีพ
ปิดบนนี้มันปิดบนนี้
กำลังไป กูไม่มีแลกเลือดนะ
มีเตะ04หนักจัด
ได้ไหม ได้
ขวาลิงเข้าขวา
ขวาไหนวะดิว
หืม
ขวาไหนวะ
นี่
ขวานี่
กูทำบนกัน
ลิงรวยอยู่นะเนี่ยขนาด ตายตายสอง
มันน่าจะดักกู
มันเยอะนะ
เอคิวอีกแล้วว่ะ นี่เอคิวอย่างเดียวเลย
พลิกนะ อย่างกูใส่เข้าไปทีนึงแม่งพลิกหลบกูทั้งวัน
เฮ้ยไม่คิดเลยเหรอไอสัตว์ ตัวอะไรมาเองก้า
ตัวโง่ตัวเดียว ไม่มีฟิกก็ได้ฟิกใส่กูแล้ว เดี๋ยวกูไปทำร่าง
ตัดบูดิ น้องไม่ตัดบู
เอาบูได้นะเดี๋ยว โอ้โหไฮยาเตะ05
โดนไอดิวกด
ไม่ทันว่ะ
โอ้โหสวย
ตามไม่ทัน
ปักปัก ขี้หน่อย
ตีไม่ชี้เลยไอ้สัตว์
กันบน เยี่ยโตโร่คิวไป7ตัว
ไอ้เหี้ยมัน EQ กี่ครั้งมึงดูหน่อยไอ้สัส เฮ้ยขยัน EQ จริงๆเลย
อะไรเนาะ
ให้กูเก็บสแต็กอีก2ตัวก็ไม่ได้ จะได้กด บัตร
มันคือตัวล้วงที่ยืนได้นิดหน่อยโตโร่อะ
ไอ้ดิว โอ้โห
เอ้ากูฟิกไม่ออกไอ้เหี้ย
โดนไอ้นี่แล้วอะ
ไอ้น้องมึงก็ตีคีเพลินเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
แล้ว
ไล่มานี่ไล่มานี่
มันทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอาแล้วเพื่อนเราตายหมดเลย
ไม่ถอยกันอะเลือดโลไม่ชอบแบบนี้เขาเรียกโยนแล้วนะ
มันไม่โผล่แมปเลย ลิงอยู่บน
กูมา
โอ้โหไม่ทันว่า โดนดักในพุ่มอ่ะ ใส่หมดแล้วลิงกันทีแล้ว สวยโตโร่ฆ่าได้
โอ้โหเสียเคียวเลยกู
จบแล้วโตโร่ฆ่าได้
โอ้
เหลือสองตัว
ลากไหม
เปิดเลย
โตโร่ทำไฟอยู่ ลิงไม่อยู่ไฟ
กูต้องได้เลสว่ะ
อืมเกือบได้เป่าหู เข้าแล้วโซโล่กูเข้าแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวกูมาอยู่
ช่วยกูด้วยทีม โอ้โห
ไอ้เหี้ยเฮเตะรอด
โอ้กูไม่มีเลสอ่ะถ้ามีเลส
โอ้โหไอ้เหี้ยหายหมดเลย
เอ้ากูทำไงดี
ถอยก่อนถอยก่อนไม่สวย
แล้วโซโล่แม่งไปอยู่ข้างหน้าไอ้สัส
ไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว
โอ้โหไม่ทันด้วย
ไม่พลาดว่ะ
สวนกูอีกซะ เฮ้ยตัวโลกกูไปอีกแล้ว
รอดอยู่ หาให้เตะมันเดียว
มาดิกูได้ดาบแดงแล้วมาดิ เฮ้ยมึงช่วยกันกูหน่อยดิไอ้สัตว์
อืดเกินไอ้เหี้ย
กันอยู่กันอยู่ กูไปไหนไม่ได้เลยอ่ะกูหนืดกูออกรองเท้าเนี่ย ได้อยู่กูมีก่อเกิดแล้วก็ มีตายเกิดครับนึง มีเคี้ยวแล้ว
ตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ก๊อตก๊อตก๊อต
ทีเดียวแตก แรกอยู่ปะ
กูอยู่
เฮ้ยเหี้ยไม่ถึง
เชียวไอ้เหี้ยโอ้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตายหมดเอ้ยลิงเกิดลิงเกิด
เฮ้ยเหี้ยคลิปกูแรงยังอ่ะ
ลิงเกิด
คลิปกูแรงจัด
เทปบนได้นะ
เหี้ยโตโร่ไอ้สัส
<laughs>
แล้วมึงยืนตีป้อมโตโร่ เฮดดี้มึงจะขึ้นไหมครับ
โอ้โหไอสัตว์อันติกูกำลังมาเลย
หนึ่งหนึ่งหน่อยไหมหนึ่งหนึ่งหน่อยไหมหนึ่งหนึ่งไหม
ไอ้เหี้ยโตโร่สิบหมด
เอเค โตโร่10 คิว what the fuck
เออจัดไอ้สัส
จบได้ปะเนี่ย
ไม่น่าได้หรอกไอ้
นี่ตีป้อมก่อนเพื่อน
ตีไม่เข้าหรอก
เขา
ไอ้คีเข้าคีเข้า
ทำไมจะไม่เข้า
เหี้ย คีเข้าไปดิ
โตโร่บอกกูเป็นทุกอย่างให้แล้ว
ทั้งคำทั้งคิวไอ้เหี้ย จะรู้ นึกว่ากูที่ห้า
นี่กูได้อันดับหนึ่งได้ไงวะ
กูที่ห้า
ไอ้เหี้ยโตโร่
นึกว่าโตโร่จะได้เอ็ม
เออมึงก็โต